ขณะนี้ค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ได้ให้อำนาจผอ.โรงเรียน 7 จังหวัดนะคะ ชายแดนไทยกัมพูชา สั่งหยุดเรียนได้ในทันทีหากรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ และโฆษกกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ก็ได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ 7 จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ว่าตั้งแต่มีเหตุการณ์ปัญหาตามแนวชายแดนพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ก็มีความห่วงใย และได้มีคำสั่งไปยังพื้นที่เขตการศึกษาต่างๆ ให้ติดตามสถานการณ์และก็ซักซ้อมการหลบภัยค่ะ พร้อมกับกำชับถึงผู้บริหารสถานศึกษาค่ะ หากรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากร ให้โรงเรียนสามารถสั่งหยุดเรียนได้ แต่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าสพฐ.ค่ะ ก็ได้ทำความเข้าใจและซักซ้อม ให้เขตพื้นที่การศึกษาประสานหน่วยงานความมั่นคง รวมไปถึงฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยให้เข้ามาดูแลพื้นที่ด้วยแล้วค่ะ
ซึ่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังเน้นย้ำในอีกหลากหลายด้านเรื่องของความปลอดภัยของลูกหลานที่เข้ามาเรียนอยู่ตามแนวชายแดนกัมพูชาว่า ตามหลักแล้วเนี่ยในพื้นที่สุ่มเสี่ยงชนิดนี้เขาจะมีการทำบังเกอร์ถาวรที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดี
ค่ะ
เพื่อป้องกันอันตรายในภาวะฉุกเฉินให้กับน้องๆอยู่แล้ว